มาเบิ่งการผูกแขนน้องชายน้องจอย
จีจีกับจีจีนะ
เอา
เอาเลย เอาเลย
ขึ้นช่ายนี่ หอมบ่ผักตัวนี้ ขึ้นช่าย เพิ่มขึ้นช่าย หมูเคิ่งโล ผักปลูกเอง นี่มาเบิ่ง จิ้มจุ่ม จิ้มจรุม จิ้มจรุม นี่ จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม สปป.ลาว แล้วจอยกำลังหั่นผัก เอาวุ้นเส้นลงเลยบ่ เอาวุ้นเส้นลงเลยเนาะ
แล้วแต่ว่า
วุ้นเส้นลงเลย แกะเลยวะ เอา แกะ
ได้
ปาดบ่ คันบ่ คือสิใส่ทั้งหมดเลย
ใส่หมดเลย
หั่น เออ หั่น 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 บิ บิเอา บ่บิมันจะยาวแล้ว บ่ลงบ่เต็งแล้ว
โอ้ คือว่ายากกว่าซ่าแท้เนาะ มันยาวส่ำใดวะ นี่ กดพง ว่าจะบิ บิ บ้า ต้องมาลงเลยนี่นะ
เอาลงก็ลงกัน นึกว่าแต่สิบิ
บินี่เลยเนาะ
มันสิยาวบ่
ยาวเลย
โอ้ เห็นบ่ มันยาวแฮงได้บ่ นี่บ่จับ
โอ้ บ่ บ่ บ่
เอาซั่น
เอามีดพู้นเลยเนาะ ตัด
ตัดเอาลงเลยซั่น ยาวตามมัน
มันยากเนาะ แต่ว่าเอามีดแค่นี้ เอา
นี่ละ เอาอีกอันหนึงซั่น
พอบ่
โอ้ พออยู่บ่ คนบักหลาย
มันไผแน่มา
อ่ะ แม่เฒ่าบ่มาที่พ่อเมื่อกี้เด้
บ่
หม้อเขาเลยนี่ เล่นสูตรนี่โลด
สูตรของแท้นี่
ของแท้
ลงได้นี่
นั่นล่ะ ใส่มาเลย แล้วจอยกำลังไปเอาผัก เดี๋ยวไปเก็บ ข่อยจะไปเก็บขึ้นช่ายมันหอมๆ ไม้คู่คือไม้ตะเกียบเนาะ บ่
เอาอยู่ใส่ละ เก็บเอาหมด
บ่ฮู้ ท่านผู้ชม มื้อนี้เราสิมาเบิ่งเมนู
เมนูกลางเดิน
เขาเอิ้นว่าอิหยังนะอยู่ลาว
จุ่ม
จุ่ม
มันบ่แม่นจุ่ม
หรือว่าสุกี้นี่แหละ
คันอยู่ไทยก็เอิ้นจิ้มจุ่มก็ได้ สุกี้ก็ได้ เอ้า สุกี้ละ เอ้า ซั่น
สุกี้
แจ่วฮ้อน เอาแจ่วฮ้อน เขาเอิ้นแจ่วฮ้อน
ถ้าจุ่มนี่จะมีจุ่มเพีย
แต่อันนี้เขาเอิ้นว่าแจ่วฮ้อน
เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ เพียปลอมนะ เพียหยังก็เพียเทียมนะ
เพียป่องหั่นนะ
ไป เพียมีอยู่ติ อยู่ไทยบ่มีนะเพีย มีแต่ดี
ดีหั่นแหละ
เออ ก็ดี
ความหมายว่าเป็นป่องหั่นใด
เป็นป๋องบ่มี มีแต่เป็นขวด
เออ ก็เป็นขวดหั่นแหละ แต่ว่าทางนี้เขาจะเอิ้นว่าเป็นป๋อง
เออ บ่เอาเนื้อใส่มันว่า
ใส่แล้วบ่นี่
ใส่เลยบ่
ใส่เลยไหม
ใส่เลย เอา
ใส่มันนี่มา
กดลง กดลง ให้มันฮ้อน โอเค
น้ำหลายโพด
นี่ล่ะ มันสิได้ซดได้หลาย
ใส่หลายโพดละ โอ้ ถ้ามีชุดไม่ได้จะเต็มหม้อนี่เนาะ
อื่นอีกเด้
โอ้ มื้ออื่นมันก็ชุดแต่น้ำมันก็สิเป็นบ่
เดี๋ยวพาใส่อันนั้น ใส่หน่อยหนึ่งก่อน
เต็มเลยนะ มันต้อง เออ
เดี๋ยวเราเบิ่งเด้อพี่น้อง หม้อหนึ่งนี่
ใส่โลด
เพราะว่าหลายคนเนาะ
โอ้ย หลายมันก็ใส่น้ำกระดกกระดอพุ้นเนาะ
ใส่โพดเลยนะ
ปาดโถ บาด
เอาพี่น้อง มาเบิ่งหม้อหนึ่งแหละ มันมีจักคนพี่น้อง หนึ่งนี่ แล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ กลับขึ้นไปขึ้นมาพี่น้อง
มีคนมาเลย
บ่มีไผแล้ว พ่อกับแม่กินข้าวอยู่พุ้นแล้ว แล้วก็คันมาก็มีแต่บ่าวคอย หมดไปเท่าใดกันนี่
สาม
300,000
สาม สาม
100,000
110,000
ซื้ออยู่ไส
เรือนไอ้ใหญ่ พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้มากาดการกินจุ่มเนาะพี่น้อง จุ่มผัก
มาเจ็บหัว
จุ่มผัก บ่แม่นจุ่มเพียนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอากาศหนาวๆ จังซี่ก็กินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสุขภาพ
หมาบ่ได้ฉีดยา หมาบ่ได้ฉีดยา อยู่ลาวบ่มีไผมาหน่วยงานไหนมาฉีด
หน่วยงานนี่
ถ้าเป็นแผลมันก็ฉีด
ทันใจเนาะ อันนี้ฮ้อนไว หม้อนี่
แนวมันน่ะ ให้น้ำพอดีมาแห้งพดไว้เนาะ
นี่กลางเต็มเลย
น้ำมันหลายโพด มันเป็นตากินเด้นั่นน่ะ มัน
คาวเด้ เนื้อหมูหั่น
ยัง ยัง ยัง
จักหน่อยก่อน ว้าว พี่น้อง
เฮาบ่ได้ใส่ตะไคร้เด้นี่ สิงไคบ่ได้ใส่ ซ่างมัน ใส่สิงไคมันสิหอม
ใส่กระชายเลยเด้ ใส่กระชาย
มันสิหมดนะ มันแซ่บแล้วมันก็หมดไวแหละเนาะ ใส่มันบ่แซ่บไผแน่
นึกว่าแต่คนจะมาเยอะ อุตส่าห์ไปย่างเอิ้น อุตส่าห์ไปย่างเอิ้นพี่น้อง ย่านบ่มีให้มากินนำ
อ่ะ พี่น้อง ได้แล้วนี่ หม้อเยอะๆ เลย
ย่างเอิ้นพี่น้องอย่างดี โทษนะ
นี่วะ
เอา
มันติด เออ เต็มที่เลย ปี 2021
เป็นจั่งใดน้ำซุป เบิ่งดู
น้ำซุปนะ น้ำซุปบ่ได้ใส่อีหยังเลย
เอ้ย
น้ำซุปเปล่า
มันก็ได้ส่ำนี้เลยจ้ะ
มีชอบกินผัก
ตัวนี้ซอยจุ
โอ้ย บ่กล้าปานใดเด้อ กินได้อยู่ แต่ยามสิไปเฮ็ดเวียกนี่ อันตราย
เต็มหม้อเลย
เราจะชอบกินผักสดนะครับ นี่ผัก โอเค มันดีขึ้นแล้ว
โอ้ เฮาดีขึ้น
ตัวนี้เปิดแล้ว เฮาต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเท่านั้น ใส่แม่นไหมมันเนาะ
ตัวใส่ให้
เอาไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้
ให้แม่พอแล้ว
มันจะเสีย
บ่าวต้อมเฮ็ด แซ่บบ่ ในจานเห็นมักจานค่ะ
ใจเย็นๆ ได้เย็น
กินร้อนๆ แล้วเนาะ จะสดชื่น
แม่น บ่ได้เอาน้ำตาลมาเนาะ
มันลวกปาก
เอาน้ำตาลมา เฮ้ย แม่มาบ่ เต็มหม้ออยู่
อันลวกซะเนอะ ว่าซะเนอะก็มี
น่าไปเอาน้ำตาล
เอาลูก บ่เคยเห็น
คนหล่อ
เอาน้ำตาล
ผมก็ไม่รู้
กี่ได้เจลได้อีเจลโจะหรือว่าไม่ก็ได้ อ๋อ ในองค์การกันในเก๊กเนาะ
โอ้ ควงแท้หนูนี่เนาะ
หนูอยู่เต็มเฮือน
กินได้บ่
พี่น้อง นี่ก็ นี่เนาะพี่น้อง หลายๆ ท่านที่ว่าเป็นหยังคือว่าน้องจอย น้องของน้องจอยคือหลายแท้ว่าซั่น อันนี้ก็น้องผู้ทิดน้องจอยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็
น้องคนที่สอง
น้องผู้ที่สอง
นี่ตัวนี้หวานนี่
น้องจอยเป็นลูกกก และอันนี้เป็นผู้ที่สองพี่น้อง อันนี้เพิ่นประมาณ 7 ปี 3 ปี 4 ปีเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มานะ ประมาณ 3 ปีนี่แหละ บ่ได้มาบ้าน
4 ปีแล้ว
4 ปีเนาะ 4 ปีเพิ่นบ่ได้มาบ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่นก็มาเยี่ยมยามสาวจ้อย หลายๆ ท่านอาจจะว่า คนใดแน่ หน้าตาเป็นจังใดแน่นะพี่น้อง นี่แหละ
ขวดนั้นก็แซ่บ ขวดใดก็แซ่บ ขวดนี้ก็ได้ ขวดนั้นก็ได้ ได้หมด แซ่บทุกขวด
ตัวใดมันก็ได้หมดเลย โอ้ย โอ้ย
จะได้พ่อกับแม่บ่มา
บ่ฮู้แหละ
เขากินข้าวอยู่พุ้นเด้ อ่ะ มาเบิ่ง
เขาบ่มักกินอันนี้
เออ เขามักแกงหน่อไม้บ่ แกงหอยบ่ จั่งซั้น แกงบอน อ่อมบอน เออ
เอากินแนวอะดีๆ ก็บ่มัก
อันนี้จะเป็นแบบกินเพื่อสุขภาพเนาะ มีผัก มีแต่โปรตีนทั้งนั้นเลย
บำรุงสุขภาพ
มาพักก่อน
บิดละบิด เออ
ไม่เคยรู้ไป
อีออมเปิดเลิศไทยนี่นะ แต่ว่าไปเว้าใส่เขมรนี่ เขมรบ่ฮู้เด้ แม่น เขมรว่า เอ้า เขาเว้าภาษาแบบ เพิ่นก็บ่เข้าใจภาษานี้คือกัน อ้าว นี่เส้นบาลำเนาะ บาตุงโจะอยู่เลย บ่สิตะเหมือนเรียกเคบหมดตุง
มีหลายเผ่า มีหลายนี่เนาะลาวก็ได้
แม่น อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็พ่อแม่ แม่เฒ่า สองแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มากินจุ่ม
อ๋อ เจ๊นี่ออกจากดอกเลยพี่
อ๋อ ไป ลูกเขยเพิ่นก็ผู้ เพิ่นเนาะ กินอิ่มแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าจุกแฮง
อ๋อ ก็ขอไปเก็บ
ยังแต่แม่เฒ่าสองท่าน แม่เฒ่าเพิ่นว่า
เท่าไหร่แล้วกันเราเนี่ยจะเช็ดเนี่ย
เดอะเซน เดอะตัวเขาเจียแกไม่เขาเจียแล้ว เอาเถอะ มาต่อยต้อมเจียแม่เอ้ย เออ ตัวกี้เลยจานนะ ตอนนี้พี่น้องมาเบิ่ง
บ่เคยกินลูกเอ้ย
แล้วสิพาไปกิน MK
นั่นแหละ
รู้จัก MK บ่
แม่เฒ่าว่าบ่เคยกิน
บอกเพิ่นนั่งเบิ่งเอา
โอ้ เขาลงแล้วอยู่นี่
เอาเหมือนลง
น้องเม
เออ ใน
ลงแต่หมา
วงน้องเมย์เพิ่น
อ๋อ วงน้องเมย์
โอ้ย จะลง ลงละ
อ๋อ น้องเมย์ยมราช วงไงอยู่เถิง
วงน้องเมย์
อ่ะ เจาะสมาเจ๊
เขาบ่เอาดอกวงน้อยจังนั้นน่ะ
มานั่งกัดรุมนั่งตัวนี้เจียมเปี้ย
แจ่ว แจ่วเฮียม
แปะเงา
มื้องานมื้อใดก่อน
วันศุกร์วันเสาร์ วันมา
<coughs> มื้อ 13
มื้อ 13 11 เออ วันอาทิตย์ฉันเนาะ แม่นน่ะ
มันนี่ชาเจียวตะกี้ตัวนั้นตัดปุ๊บ
อ่ะ พี่น้อง เบิ่งวิธีกินของแม่เฮา
โจะชะแน่เจ๊หมูละ
เนี่ย สิหัวเราะเฮ็ดหยัง เราอันนั้นเด้ แก้วนั่นเด้ เออ
มาลุ้นนำกันนะพี่น้องว่าแม่สองคน เอ้า <laughs> แม่จะใส่เห็นยังน้ำปลา
โอ้ย เจ้าก็ใส่แต่น้ำขวดนั่นกัน
น้ำก็ได้แฮะนะ
เจาะเลยน้ำปลานะคะ มันปั้นหมดยานี่
โอ้ย จังซี่ล่ะ ยามเฮ็ดให้กิน ยามใดบ่เคยกิน
เนี่ยบ่เคย
แต่ว่าเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาไปกิน MK
แจ่วที่หมู่พากินแม่ แจ่วส้มหั่น เออ ตัวนั้น เจ้าสิใส่
อีหยังนะ
เจ้าสิใส่เฮ็ดหยังน้ำปลา
อ่อนเค็ม
พาไปเข้าเซเว่น
เจ้าเอาหมูเจ๊
ไปเข้าเซเว่นหมอยเขา ให้เขาเอาเข้าไปอุ่นเพิ่นหน่อย เขาเอาเข้าไปต้ม
ก็เกะมันก็มันหมดจ้ะ
อ่ะ พี่น้อง เอาเฮ็ดจังได๋วันนี้ สิได้กินอยู่บ่วันนี้อะ เอาวันนี้ไข่เจียว <laughs> เอาพี่น้อง
มามือแกะน้องไม่พลอย
เอาเพิ่นให้ลูกชายเพิ่นแกะให้วันนี้ เอา ตายแล้ว
เจ้านะ ที่น่ะ ผู้มาปั่นเจียวเนี่ยนะ
มาเบิ่ง เบิ่งจับตะเกียบมาเนี่ย เพิ่นมาจับตะเกียบ เอามานี่ เอามานี่ พอแล้ว ก็ว่าแล้วนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำเดียวนี่
กินยังวันนี้ เอ้า แม่กินยังนี่
ปอบ้วงก็ มีเช่นนี้อ่ะ
นั่งแบบเอาแหละยังก่อน
เจอน้ำปลา
เอาละเก็ม
กะจะบลักถ้วยบุญมาแล้วเขียน
ยำสลัดเฮ็ดซะมาเด้อ หาบ่โทจะอัน
ก่อน เจียลือ
มาหายำสลัด
มาให้เลยเจียบ
อ่ะ ยก ยก ยก
พันกันเขียบปลานิลไอเจิง
ยก อากลับเดิมพี่
กลับใช่ไหม
อ่ะ หุยเจียจ้ะ เป็นสินะ แซ่บบ่
แซ่บ ก็มันยินไปสั่งเลยนะ
เออ เองใส่หน่อยโหเนาะ หมู่เลยเอาจิ้ม น้ำจิ้มใส่ ไปใส่น้ำปลาใส่ เอ้ย แม่
เอาละ ก็ไม่สั่งเลย
เอา เบิ่งสีหน้าแม่เฒ่าน้อง
เอาละ แม่หมู
เค็มก็อันของก็เค็ม
เนาะ
อ่ะ มันสีบางคนสีบางตัว
แบะจ้าง